สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บอยแค้มปิ้งนะครับ นะครับ จากลานจอดรถนะครับ เราก็จะมาเจอป้ายนะครับของบอยแค้มปิ้งแก่งกระจานนะ ก็มีนะครับบริการกางเต็นท์นะครับ ล่องเรือยาง เอ ที วี ก็มีนะครับ อาหารมีนะครับ โทรสั่งได้นี่เบอร์คุณบอยนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาจองกันก่อนนะ เพราะว่าแค่ไม้ไผ่มีค่อนข้างจำกัดนะครับ โทรมาจองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะ เดี๋ยวเราลงไปชมบรรยากาศที่ด้านล่างกัน ไปโอ้โห สวยงามมากเลย นี่คือ แค่ที่เราจองไว้ใช่ไหมกิฟ โอ้โห ทำไมสวยเงี้ย โอ้โห โคตรได้ feel อะชอบไหมกิฟชอบไหม เพื่อนๆท่านใดสนใจนะ นี่ ลานนี้แค่นี้สวย ลองโทรมาจองได้นะครับ เบอร์ที่พี่หนุ่มถ่ายไว้เมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ข้างล่างก็สวยนี่นี่มีเต็นท์ด้วยนี่นี่นะ นี่มากางไว้ก่อนเรานะ โอ้โห ติดแม่น้ำด้วยเนี่ย อย่างเงี้ย นี่ไปดูต่อดูต่อ โอ้โห ทำไมจะสวยขนาดนี้ โอ้โห อันนี้ก็สวยกิ๊บโอ้โห อันนี้ก็ติดด้านล่างเลยเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย อืม มีแค่น้อยด้วยข้างล่างเนี่ย เอาขาจุ่มลงไปนะ โอ้โห คงเย็นน่าดูเลย โอ้โห สุดยอดบรรยากาศเลยตรงนี้ เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันตรงนี้เลยนะ เนี่ยนี่นี่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเต็นท์เราจะลงได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ เต็นท์เราอ่าประมาณสองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบก็น่าจะลงได้แหละนะ โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆ อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนี่ มีต้นไม้ใหญ่เห็นไหม นี่ โอ้โห เป็นร่มเงาให้อย่างดีเลยนะ เป็นไงบ้างพี่กิฟต์ชิลไหม
บ้านต้นไม้ใกล้ลำธาร
นี่เรามองภาพไปด้านหน้าครับ นี่นะครับก็จะเห็นเป็นลำน้ำนะครับ สวยๆแบบนี้นะ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำเลยนะครับ นี่ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่เชี่ยวก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้นะครับ แต่ว่าวันนี้คงไม่นะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ นี่นะครับ ก็คือบริเวณที่เราจะมากางเต็นท์ตรงนี้กันนะ อ่า ตอนนี้นะครับพี่กิ๊ฟก็มานั่งเล่นรอพี่หนุ่มนะครับ ทางด้านนี้นะ นี่ก็คือวิวที่เราจะได้เห็นนะครับ จากแคร่ของเรานะครับ เป็นแคร่ไม้ไผ่สวยๆนะตรงนี้เลยนะ นี่ก็ จะเป็น แคร่ด้านล่างนะครับที่พี่หนุ่มถ่ายเมื่อกี้เนี่ย นี่ทำให้เราได้เห็น ทัศนียภาพนะครับรอบด้านเลย นี่พี่กิฟก็กำลังเล็งอยู่ทางนู้นนะครับว่าเอ๊ะคราวหน้ามาจะ ไปกางตรงนู้นดีหรือเปล่าพี่กิฟข้างข้างล่างสวยไหม กิฟ
เขามีไฟวิบวับให้ด้วย
เหรอ
เนี่ย เขามีนี่เขาก็มีให้ไฟที่พี่หนุ่มอยากได้
อ๋อ
ไม่ต้องต่อของเราเขามี
คือเขาต่อไฟวิบวับอะไรไว้ให้เราหมดแล้วนะ
วิบวับ ทุกที่อ่ะดูดิ
อ่ารวมถึงผ้าใบตรงนี้ด้วยนะครับนี่เขาทำไว้ให้หมดเลยไว้กันฝนนะ ส่วนทางข้างบนนะครับก็จะมีแคร่เหมือนกันนะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้ายังไม่มีใครเข้าพัก เราก็จะไปรีวิวให้นะครับ นี่ก็เป็นอีกแคร่หนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านบนนะ บนสุดเลยนะ กับต้นไม้สวยๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถมองเห็น บรรยากาศของแม่น้ำเพชรบุรีได้ด้วยเหมือนกันนะ นี่ครับ สุดยอดบรรยากาศตรงนี้นะครับสามารถมองวิวได้ไกลเลย ข้างล่างก็จะมีเต็นท์อยู่หลังหนึ่งนะครับเป็นเต็นท์ของที่นี่นะครับ กางไว้รอนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ส่วนทางด้านนี้ก็คือแคร่ของเรานะครับ กับบรรยากาศนะครับสามารถมองได้ไกลเลย นี่ก็จะมีถุงขยะไว้ให้เรานะครับทิ้งขยะได้แล้วก็มีนี่มีกล่อง กล่องอเนกประสงค์ สามารถที่จะหยิบใช้ได้เลยนะครับมีเสื่อ มีผ้าใบแล้วก็มีปลั๊กไฟมี กาน้ำร้อนนะครับด้านในนะ นะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะครับ
ใช้เสร็จแล้วเก็บให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ปิดฝา ไว้นะครับ นี่ส่วนทางด้านนี้นะครับใกล้ๆกันกับ ที่เราพักก็คือห้องน้ำนะครับสีเหลือง สดใสนะครับพร้อมด้วยหัวใจไปเดี๋ยวเรา พาไปชมห้องน้ำกันดีกว่า นะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีถังน้ำนะครับเป็นห้องอาบน้ำด้วยนะครับแล้วก็ มีส้วมแบบนั่งยองนะครับทางด้านนี้นะครับ ก็พอประมาณนะครับ ใช้งานได้ดีเลยอย่างนี้นะ พร้อมกับภาพบรรยากาศทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่มีใครเข้ามาเราก็ จะไป เก็บบรรยากาศที่ด้านล่างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับมีบันไดลงไปนะครับทางด้านล่างนะ ตอนนี้เราเดินมาที่ด้านล่างนะครับ โดยมีนางแบบของเรานะครับไปนั่ง ที่แคร่
น้ำเย็น
ด้านล่างน้ำค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะเพราะว่า อากาศก็กำลังดีนะ น้ำนี่ปล่อยมาจากเขื่อนแก่งกระจานนะครับโน่นไหลไปทางโน้นสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะ เราก็เดินขึ้นมา อีกแค่นะครับด้านล่างนะ ที่พี่หนุ่มได้ถ่ายภาพ บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเมื่อกี้นี้ กับบรรยากาศนี่แม่น้ำเพชรบุรีนะครับ นะถ้าได้มากางเต็นท์ที่นี่ก็โอ้โหสุดยอดบรรยากาศอะ ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ น้ำไหลอย่างนี้นะ นอนฟังเสียงน้ำ แบบนี้นะโอ้โหโคตรฟินอะ ไปดูนางแบบเราดีกว่า ยังอยู่ไหม โอ้ยังอยู่ <laughs> นี่พี่กิฟก็เมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำนะครับเมื่อกี้หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะพอได้บรรยากาศที่ด้านล่างนะ นี่ โอ้นะครับ นี่ก็คือ แคร่ของเรานะครับด้านบนนะ นี่พี่กิฟไปทำอะไรบนนั้นน่ะของใครอ่ะ
ของเราเราจะกางเต็นท์วันนี้
อ้าวของเราอยู่ด้านบนเหรอ
ขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวตามไป นี่นะกับบรรยากาศ แค่ข้างล่างนะเดี๋ยวพี่หนุ่มกลับไปที่แคร่เราดีกว่าเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันนะครับ ก็ต้องเดินขึ้นมา หน่อยหนึ่งนะ ออกกำลังกายครับนิดหน่อยไม่ชันมากเท่าไหร่ดูดูดูไม่ชันนะ นี่ ดูช่างไฟช่างไฟทำอะไร ช่างไฟกำลังเปิดไฟ <laughs> ไปเล่นไฟเขาอีก
ไม่จะดูว่าไอ้ที่วัดนี่มันของเราทำไมเปิดไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เข้ามาดูให้ ดูพี่กิ๊ฟไปเปิดไฟเขาทั้งลานเลยนะ ด้านบนด้านล่างเปิดหมด เดี๋ยวเราจะเนรมิตพื้นที่ของเราให้มีเต็นท์นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยว ขึ้นไปเอาเต็นท์ด้านบนก่อน <laughs> เปครับมีเปด้วย นะกับบรรยากาศตรงนี้นะ ก็สามารถนั่งชิลตรงนี้ได้ด้วยนะนี่ มองไปด้านล่างก็นี่สวยงามเลยทีเดียว โอ้นี่ก็คือเต็นท์ของเรานะครับ อยู่ กับต้นไม้นะอย่างใกล้ชิดเลย เสร็จแล้วครับกางเต็นท์แบบ กำลัง ดูว่าเราจะจัดสถานที่เพิ่มเติมแบบไหนอีก น่าจะประมาณนี้แหละบรรยากาศดีแล้วล่ะนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็ลองติดต่อมานะ แล้วก็จองตรงนี้เลยถ้าไม่ได้ก็ข้างล่าง เอาตรงๆก็คือสวยทุกที่เลยนะสำหรับที่นี่ นี่ก็หน้าเต็นท์เรานะ สามารถมองได้ รอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งชิวๆกันตรงนี้แหละครับ นี่นะครับ
ดูเขาเอา
นี่นะครับ เรือยางเรือยางนะล่องแม่น้ำมานะครับโอ้โหสุดยอดบรรยากาศเลย นั่งชมบรรยากาศตรงนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อือหืออ่ะทำไมหมุนนะหมุนติ้วหมุนติ้วอ่ะไปแล้ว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 
มีมาอีกไหมมีมาอีกไหมมีมาตลอดเนาะ
มีมาตลอดครับมีมาตลอดมีให้เราชมเรื่อยๆครับ เราก็ได้นั่งชมตรงนี้แหละสวยงามจริงๆนะ
คือคือเราไม่ได้ไม่ได้ล่องล่องเรือยางใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่า
แต่ว่าเราก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกันเพราะเราเปียกฝน
เราก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝน <laughs> นี่เราก็นั่งอยู่ที่หน้าเต็นท์ของเรานะ เป็นไงบ้างพี่กิฟต์อืมเรานั่งชมบรรยากาศกินลมชมวิวอยู่ที่ หน้าเต็นท์ของเราตรงนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลย
ชุ่มฉ่ำ
โน่นโน่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อยากเล่นมา
อยากอ่ะ
โอ้โหมาเป็นแก๊งเลยอ่ะนี่นี่นี่ทางซ้ายทางซ้ายมาอีก
อืม นี่ นี่นี่
นี่นี่นี่ มาเต็มเลย มามาติดติดกันเลยเป็นสายเลยเนี่ย
เออน่าเล่นมากเลยน่าเล่นมากเลย
พี่กิ๊ฟครับสัน
ไม่มีใครได้ยินเราเลย
bye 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 เพื่อนๆพอดี
บ๊ายบาย
พี่กิฟหิว ถือลูกชิ้นไว้
อีกมือก็พัดลม
อีกมือก็พัดลม ทนไม่ไหว รอไม่ไหวแล้ว ถ่านก็ไม่แดงสักที
โอ้ย
เป็นไงล่ะสะใจไหม เอาวิธีนี้เลยนะ ถ่านก็ไม่ยอมแดง
ไข่
ไข่ก็พร้อมจะย่างแล้วเนี่ย
ไข่ไข่กระเพาะจะย่างข้างล่าง
นี่ ถ่านไม่แดงนะครับพี่กิฟใจร้อนหิวข้าวแล้ว คราวนี้เราจะยังไม่กินข้าวนะจะย่างลูกชิ้นปิ้งไข่กินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อได้บรรยากาศตรงนี้
ก็ฝนมันตกตัวก็เปียกหิวก็หิว
เออ ตอนนี้เราก็เปียกนะไม่ใช่ไม่เปียกนะแล้วดันถ่านมาเปียกอีกโอ้โหสุดยอดเลย นะ นี่ ดูดิต้นมงต้นไม้เปียกหมดอ่ะ นี่นะครับกับบรรยากาศนะครับพี่กิ๊ฟก็กำลังทำอาหารเย็นนะครับมื้อค่ำนะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ นี่มีอะไรบ้างครับพี่กิ๊ฟ ก็จะมีนี่นะ มีเป็ดย่าง เป็ดย่างเกลือนะครับแล้วก็มี
กระดูกหมู
กระดูกหมูนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นและก็ แตนแตน
เตียวข้าว
อะไรอ่ะ
<laughs> กิ๊บไม่เคยทำกิ๊บเพิ่งทำครั้งแรก
เฮ้ย ข้าวจี่ <laughs> โอ้โหข้าวจี่
เธอสี่
ข้าวจี่
เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเข้มข้นให้กระดูกหมูนิดนึง
ดู อ่า
เราจะราดน้ำซอสปึ๊บ
โอ้โห อูมามิน่าดูเลยตรงนี้
อืมเป็นไงทุกคนชุ่มฉ่ำอ่ะ
โอ้โหสุดยอดนะ
ระวังร้อน
อือหือ อร่อย แต่ร้อนมากเลย
เหรอ
อืม
อืมก็เป่าดีเป่าเป่า และนี่ทุกคน ไข่ปิ้งระเบิด สูตรพิเศษ
ต้องปิ้งให้ระเบิดเท่านั้นนะครับถึงจะเป็นอย่างนี้
<laughs> ใช่ ถึงจะอร่อย
นี่ระเบิดด้วยวิธีการธรรมชาตินะครับ
ใช่แล้ว
<laughs> หลบแทบไม่ทันเลย
<laughs> นี่ค่ะ
<laughs> นี่หยอดด้วยซอสนะครับแม็กกี้นะ
จึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มันซึมซับเข้าไป
อืม แล้วก็ย่างใหม่ย่างใหม่
นะย่างแล้วก็ย่างให้มันซึม
เอาไปย่างใหม่เออให้มันซึมไงให้มันซึม
โอเค ใช่ ปั๊บ
นี่นะครับกับบรรยากาศ ตรงนี้นะ ครับเพื่อนๆนี่ก็คือบรรยากาศเต็นท์ของเราในยามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาเพื่อนๆลงไปชมนะครับที่ด้านล่างกัน ก็บันไดนะครับค่อนข้างชันนะครับก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับพอดีมันลื่นนิดหนึ่งนะเพราะว่าฝน ก็ยังตกอยู่นะครับลินๆนะ นี่ก็จะเป็นนะครับไฟชีตแล้วก็มีไฟนะครับที่เราเอามาติดตั้งไว้นะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศนะครับ ทางด้านนู้นนะครับพี่กิฟก็กำลัง ปิ้งย่างนะครับลูกชิ้นแล้วก็มี ไก่มีอ้อไม่ใช่มีเป็ดแล้วก็มีหมูนะครับกระดูกหมูนะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศทางด้านนี้กันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับก็ ยัง มี นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์นะครับน้อยอยู่นะ แล้วก็คือยังมาไม่ถึงก็มีนะครับ นะครับพี่กิฟก็นั่งชิลอยู่นะ <laughs> พี่กิฟปรบมือทักทายนะครับ เย่เย่ <laughs> ก็ มีความสุขกับ บรรยากาศตรงนี้นะ ยามค่ำคืนที่เราได้มาพักผ่อน ก็รู้สึกประทับใจนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับที่นี่นะครับ มองจากทางด้านนี้ไปก็เหมือนเราได้ มากางเต็นท์อยู่บนต้นไม้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีเต็นท์เพื่อนบ้านข้างเคียงกันอยู่ด้านบนนะครับ ข้างล่างก็มีอยู่หลังหนึ่งนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นนะครับ พอขึ้นไปทางด้านบนแล้วก็จะมี ลานจอดรถอยู่นะครับ นี่ตอนนี้พี่หนุ่มก็อยู่ที่ด้านล่างแล้วนะครับก็จะ เป็นแม่น้ำนะครับ มองไปทางด้านนี้นะ ก็จะมีแคร่เล็กๆด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็คือลานนะครับเป็นแคร่ ที่ทาง บอยแค้มปิ้งนะครับ ได้จัดสถานที่ไว้ให้นะก็จะมีไฟนะครับประดับไว้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าผา นะ ก็เหมือนเป็นฉากนะครับสวยๆเลยนะตรงนี้ บนต้นไม้นะครับต้นนี้ก็คือ เต็นท์ของพี่หนุ่มกับพี่กิฟต์นั่นเองนะครับ พี่กิฟต์ก็ นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ <laughs> โบกมือทักทายด้วยลูกชิ้นสามไม้ <laughs> เป็นไงพี่กิฟต์บรรยากาศดีป่ะ ชอบเลยนะเดี๋ยวเรามาใหม่นะ นี่นะ <laughs> นะพี่หนุ่ม
แล้วก็นี่ด้วย
ฮะโอ้ย
หัวใจดวงใหญ่
หัวใจ หัวใจพองโต มุมนี้นะครับก็จะเห็น เต็นท์ของเรานะครับ ได้อย่างสวยงามนะครับ พร้อมแสงไฟนะครับที่ เรานำมาเองด้วยแล้วก็ของที่นี่ด้วยนะครับ ก็ประดับประดา อย่างสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ก็จะมีโอ่งน้ำนะครับ ข้างในโอ่งนี้ก็จะมีน้ำไว้ให้เราตัก ไว้ใช้ล้างมือล้างเท้าก่อนที่เราจะ เข้าเต็นท์ด้วยนะครับ บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับเรา ต้อง มานะ ไม่มาไม่ได้นะ ไม่งั้นพลาดนะ และที่สำคัญเราก็จะพยายามเก็บ ภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันให้ได้มากที่สุดนะ กับที่ สวยๆแบบนี้นะ ส่วนเต็นท์นี้นะครับก็รอนะครับ ให้พี่ๆเข้ามา พักนะครับ ก็กางอยู่ใกล้ๆกันเป็นเพื่อนบ้านกันตรงนี้นะ มีไฟวิบวับวิบวับด้วยนะตรงนี้ ข้างบนนะครับก็คือเต็นท์ของเรา อยู่ใกล้ๆนะครับ
อารุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้พี่กิฟก็อยู่ในเต็นท์นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศหน้าเต็นท์ของพวกเรานะคะ ก็ มีแม่น้ำเพชรไหลผ่านได้ยินเสียงใกล้ๆนี้เลยค่ะ มีฝนโปรยปลายโรยริน บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใครนั่งอยู่ข้างนอกเอ่ย ฮัลโหลพี่หนุ่มทำอะไรจ๊ะ
อ๋อนั่งชมบรรยากาศอยู่ เนี่ยด้านล่างอะน้ำไหลสวยมากเลย
ได้ยินเสียงน้ำไหลชัดเจนมากเลยเนอะทั้งคืนเลยอะ
ใช่แล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตกปล่อยๆ
นี่เราก็อยู่บนยอดไม้ <laughs> เหนือต้นไม้นะ
<laughs>
บรรยากาศโคตรฟินนะครับ
ฟินจนแบบว่าตื่นมาแล้วเสร็จปุ๊บเราก็กะว่าอะไรเราจะนอนต่อนะคะ <laughs> ใช่เปล่า
ใช่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนเดี๋ยวจะลงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปนอนต่อ
<laughs> พี่หนุ่มบอกว่าบรรยากาศฟินเวอร์
ครับ สวัสดีครับ เช้านี้กับเมนูที่พวกเรากำลังทำแบบ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ก็คือมี ปูอัดแล้วก็ฮอทดอกนะครับ ที่เราไปแวะซื้อที่เซเว่นมา นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมี ขนมปังนะครับ สองชิ้นแล้วก็มีกาแฟ นะครับ
นี่เลย
พร้อมด้วย กาต้มน้ำร้อนนะครับ
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
เซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์มากเลย ที่เจ้าของลานกางเต็นท์แห่งนี้นะคะ เขาก็จะเอาขนมปังสองชิ้นนะคะ แล้วก็ แก้วกาแฟ แล้วก็กาแฟนะคะแล้วก็มีช้อน
นี่ครับ มีโอวัลตินด้วยอ๋อโอวัลตินของเรา
ใช่แล้ว
<laughs>
แล้วก็กาต้มน้ำ
กาต้มน้ำตรงนี้นะครับ
มาวางไว้ให้เลย
วางไว้ให้เราตรงนี้
ฟรี
นี่ วางไว้ให้เราที่ตรงนี้นะครับ เราตื่นมาเราก็งง เอ๊ะ ของใคร <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศช่วงเช้ากัน ครับพี่คิดนะครับ เอ่อ คือเราไม่สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า พื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ เพราะว่า พี่หนุ่มถอยหลังไปจากนี้มากก็คงจะตกกับ <laughs> ตกแม่น้ำนะ ก็จะได้ถ่ายภาพในมุมแคบๆที่เราสามารถที่จะเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชม ให้ได้มากที่สุดนะครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าแบบนี้ นะพี่หนุ่มถอยหลังเดินหน้าถอยหลังก็ คอยดูนะครับ มีของวางอยู่นะ ทางด้านล่างตรงนู้นนะครับ ก็จะมีเต็นท์นะครับ ที่พี่ๆเขามาถึงเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ ก็จะอยู่ ติด แม่น้ำเลยนะครับ น้ำก็ไหลค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ จากที่ถามน้องเจ้าของก็บอกว่า อ่า ช่วงนี้เขื่อนจะปล่อยน้ำค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นนะครับ ภาพมุมไกล ก็เหมือนกับเราตอนนี้ก็เปรียบเสมือนว่าอยู่บนต้นไม้เลยนะ ฝั่งตรงข้ามทางนู้นก็จะเป็นคล้ายๆเป็นรีสอร์ทนะครับ นะมีหาดเป็นหาดหินด้วยนะ เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนนี้กันยังไงนะครับ นี่ก็ จะเป็น เต็นท์ของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ฝนก็โปรยปลายกันมาทั้งคืนจนถึงช่วงเช้าเลยทีเดียวนะ นี่ก็เริ่มซาซาลงบ้างแล้วนะ พี่กิ๊ฟก็นั่งทำกับข้าวตรงนี้นะ นี่คือโซนที่เรานั่งทำกับข้าวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ภายในเต็นท์ตรงนี้นะครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้ข้างๆเต็นท์เรา ก็จะมีพื้นที่ว่างนิดหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับ นั่งเล่นได้นะครับ ชิวๆนะ ส่วน ทางนี้นะ เราก็ จะทำเป็น พื้นที่สำหรับนั่งเล่นนะ พี่หนุ่มถอยไม่ได้นะครับ ถอยมากกว่านี้ก็คงตกแม่น้ำไปนะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ภาพอาจจะ ดู แคบๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ โซนนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ที่เรากางไฟชีตไว้สำหรับวางสิ่งของ สัมภาระนะครับ แล้วก็มีโต๊ะม้านั่งที่นั่งนะ เอาไว้สำหรับนั่งทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ มานั่งเก็บงานนิดหนึ่งนะ นี่ก็จะมีพื้นที่ให้เรานะ นี่นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งสวยๆนะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นพวกเรา อยู่บนต้นไม้ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะ ทางด้านโน้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศหลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่กิ๊ฟก็มีของเล่นนะครับ มาเป่าให้เต็มเต็นท์เราเลยนะ ตรงนี้ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวนะ โอเคครับ เดี๋ยว พวกเรานะครับก็จะต้องเดินทางกันต่อแล้วนะ ก็จะขอปิดคลิปไว้ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย